ที่ปปชเองออกมาให้ข่าวถึงคณะกรรมการที่มีการประชุมร่วมกันเนี่ยนะคะระหว่างตัวแทนปปชกับตัวแทนอัยการสูงสุด
ครับ
สรุปแล้วออกมาบอกว่าหลักฐานพยานพร้อมจะมีการส่งฟ้องอาญาอดีตนายกยิ่งลักษณ์ทำไปทำมาค่ะ รองอัยการสูงสุดเองออกมาให้ข่าวว่าไม่รู้เรื่อง
อืม
ไม่เห็นรู้เรื่องเลยว่ามีการประชุม
ครับ ไปคุยกันตอนไหน
ไปคุยกันตอนไหนไม่เห็นมาเชิญ
บอกว่ายังเหลือต้องสอบพยานอีกสองปากยังไม่จบเลยนะ
อืม ยังไม่จบเลยนะใครออกมาให้ข่าวนี่รับผิดชอบด้วย
อ่า ครับ
ค่ะ
ทางด้านรองอัยการสูงสุดนะครับได้ให้ปปชรับผิดชอบเองนะครับกรณีที่ออกมา ให้ข่าวนะครับส่งฟ้องอาญานางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรกรณีจำนำข้าวยืนยันรวบรวมพยานหลักฐานในคดียังไม่เสร็จ นายวุฒิพงศ์วิบูลย์วงศ์รองอัยการสูงสุดในฐานะหัวหน้าคณะทำงานพิจารณาสำนวนคดีคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช กล่าวถึงกรณีที่ปปชระบุว่าคณะทำงานปปชและฝ่ายอัยการสูงสุดเห็นพ้องส่งดำเนินการส่งฟ้องคดีอาญานางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีไม่ระงับยับยั้งความเสียหายในโครงการรับจำนำข้าวต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองว่า ในฐานะหัวหน้าคณะทำงานไม่เห็นทราบเรื่องที่ปปชไปออกข่าวไปประชุมกันตอนไหน ยังงงว่าทำไมไม่เชิญตนเพราะคณะทำงานยังไม่สรุปเรื่องเลยยังอยู่ขั้นตอนรวบรวมข้อมูลพยานหลักฐานเพิ่มเติมที่ไม่สมบูรณ์สอบพยานเพิ่มเติมสองปากไม่ถึงไหนยังไม่รายงานเลยตนจะเรียกคณะทำงานมาสอบถามสรุปความว่าตกลงยังไง ทั้งนี้เมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าจะสอบถามปปชหรือไม่นายวุฒิพงศ์กล่าวว่าคงไม่สอบถามเมื่อปปชเป็นคนให้ข่าวก็ต้องรับผิดชอบเอง ยืนยันว่าการพิจารณาข้อไม่สมบูรณ์ในคดีนี้ต้องพิจารณาคำให้การของพยานที่สอบเพิ่มเติมและหลักฐานต่างๆที่ฝ่ายปปช ขอจากหน่วยงานราชการมาให้ครบถ้วนเสียก่อน